อย่าออกมาเด้อ อย่าออกมาเด้อ นั่งถ่าแม่อยู่หั่นล่ะ นั่งถ่า นั่งถ่า นั่งถ่าคราวเดียวจ้า นั่งถ่าแม่อยู่หั่น อย่าออกมา อย่า ถ่าแม่อยู่หั่น นั่งเข้าไป เข้าไป เข้าไปก่อน เข้าไปก่อนลูก เข้าไปก่อน เข้าไปก่อนค่ะ ไหนเข้าไปก่อนลูก เข้าไปก่อน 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 นั่งรอ นั่งรอ นั่งรอลูก นั่งรอ เข้าไปก่อน ไหนสวัสดีค่ะก่อน ถ้างั้นอ่ะ สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มา มา หามามี เก่งจังเลยลูก เก่งจังเลยลูกสาว กินนำกันล่ะพี่น้อง ตัวหนึ่งน่ะถืกตีดี กระต่าย เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งไก่ ไก่เห็นก็ดีใจคือกันเด้พี่น้อง มาพาย่างไปเบิ่งไก่ อันนี้บอนสี นี่แหละพี่น้อง อยู่แบบนี้แหละ เนื้อที่ไร่หนึ่ง อยู่แบบเศรษฐกิจพอเพียงเลี้ยงไก่ ไก่กับเป็ด เพิ่นเห็น เพิ่นนั่งกอจอถ่าแล้วเด้อพี่น้อง เห็นไหม โอ้ย ขันพร้อม นี่เป็ดน้อยกะถ่า น้อยกะถ่า ดิ๊ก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  ยามมื้อเช้าเพิ่นก็บ่เท่าใดดอก เพิ่นกินผักพี่น้อง นี่ผัก ผักสิไปขอตลาดมาให้เพิ่น เดี๋ยวสิเอาผักให้เพิ่นก่อน นี่ผัก เอาลงมากินลูก ลงมากิน เพิ่นก็สิลงมากิน เพิ่นเห็นแม่มาเพิ่นก็ดีใจ แต่ว่าช่วงเช้านี่เอาเพิ่นออกบ่ได้เด้อพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นไข่ สิปล่อยช่วงบ่ายๆ ช่วงเช้านี่คือให้ออกบ่ได้ เพราะว่าเพิ่นไข่ รอเพิ่นไข่แล้ว เพิ่นหมู่น่ะ เพิ่นหมู่หนึ่งก็อยู่ทางเทิงค่ะ เพิ่นอยู่ทางเทิงหมู่หนึ่ง เดี๋ยวเพิ่นก็หาวิธีลงหากัน เป็ดก็อยู่ส่วนของเป็ดนั่นล่ะ ไก่ก็อยู่ส่วนของไก่ พู้น ไก่ฝั่งนั้นก็ขันเอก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  ผัวเมียคู่นั้นเพิ่นสิลงมาจั่งใด ลงมาลูกลงมา เพิ่นสิลงจั่งใด เพิ่นเห็นหมู่กิน เลี้ยงตามธรรมชาติเนาะพี่น้องเนาะ มีผัก บางเทื่อก็ไปเอาต้นกล้วยเพิ่นกิน บางเทื่อก็ไปขอผักเนาะพี่น้องเนาะ ข้าวเหลือ หัวอาหารนิดหน่อย ต้นกล้วยก็ปลูกไว้เอง ต้นกล้วยก็ปลูกไว้เองนำบ้านเนาะพี่น้องเนาะ พุ้นต้นกล้วยสิอยู่มุมพุ้น ต้นกล้วยอยู่มุมพุ้น ปลูกไว้ ยามมื้อเช้าก็เกี่ยข้าวไก่ข้าวหนูพี่น้อง หนูก็พอได้ขายอยู่ค่ะ ไก่ตัวหนึ่งเพิ่นก็ฟักไข่อยู่ นี่เพิ่นก็อยู่จั่งซี้ล่ะพี่น้อง บ่ายๆ ก็ปล่อยเพิ่น นั่นล่ะค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ